สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนาวาจะพาเพื่อนๆไปดูกบนะคะ ที่นาวาเลี้ยงไว้นะคะ
มันมีตัวเลขเลย
อ้าวนาวาเข้าไปข้างในแล้วนะคะ
โอ้ย เดือบไม่รู้
จะพาไปดูใกล้ๆนะคะ
โอ้ยไม่
อันนี้เป็นบ่อกบของนาวานะคะ
โอ้
นาวาเลี้ยงกบได้นานหรือยังคะเนี่ย
ยดีไซน์ ดีไซน์อยู่ตรงข้างใน นี่ดีไซน์อะข้างในอะ
ไหนกบอ่ะอ๋อจะให้หัวอาหารเหรอเนี่ย
เนี่ย นี่กบ
เดี๋ยวมันก็ตายหรอก เอามือไปจับมันนะ
ไม่ตาย
โอ้โห กุจูดกิดเจดอยู่ค่ะพี่น้อง
อืม
ดูอาหาร
ใช่
ดูอาหารสิวแม่
ครับแม่เห็นแล้วลูกอย่าไปจับ
ดำดำ อาหารติดมือโอ้อาหารอยู่ข้างบนเยอะมากอะ อันเดียว
ไหนล่ะตัวกบนะลูก
โอ้โหดู
คัดตัวเล็กออกเลยไม่หมดเลย
อันนี้หอยแม่ยังไม่ตายนี่วะโอ้โห
มันจะ คัด
นี่มันหนีนาวามาอยู่เนี่ย
ดู
แถบตะเข็บชายแดนเนี่ย
ไม่มี
มันหนีนาวาน่ะ นาวาลงไปมันก็หนีอ่ะ อย่าไปเหยียบมันนะ
โอ้โหไม่มีไปตรงนั้นแล้ว
อืมระวังหัวจุ่มเด้อ
โอ้ย
โอ้ย อุ้ยนี่นะคะ
โอ้ย
นี่
จับได้ไหม
กบ อันนี้มันกบดำหรือกบเหลืองพี่นาที
กบดำ
มันดำเนาะนาวาเนาะ มันไม่เหลืองเลยอ่ะ
โอ้โหมันก็จะกินอาหารมันแล้ว อีกอันนึงเดอะมัน กินอาหารเลยอ่ะ
อ๋อเหรอลูกนะเนาะมันกินอาหารเหรอนั่นนะ
ใช่โคตัวโอ้โห
อุ้ย
ตัวตัวนั้นมันกระโดดลงไปเลยอ่ะ
<laughs> กบอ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 บ
คัดตัวเล็ก
ครับตัวเล็ก
นะว่ากบกับวัวตัวไหนใหญ่กว่ากัน
ตัวใหญ่
กบกับวัวอันไหนตัวใหญ่กว่ากัน
ตัวใหญ่
อะไรตัวใหญ่
ตัวตัวใหญ่
อะไรตัวใหญ่ล่ะ กบหรือวัว คิดยากอีกแล้ว
กบ
กบ <laughs> บัวใหญ่
วัว
ถูกต้อง วัวมันก็ต้องใหญ่กว่ากบสิลูก มันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอา ระวังเหยียบนะเนี่ยเนี่ยกำลังกระโดดไปหาคุณพ่อเนี่ย
มันหนีแล้วอ่ะ
นั่นจีมืนหัวจากกินเทียมเลย
โอ้นี่ไง โอ๊ยอะไรอ่ะ
เขาพาไปนั่งเซ่กับไปพีวีแล้วว่ากบเต็มเลยพี่
โอ้ยแล้วตรงนี้ด้วย โอ้ยมาให้จับ
อืมมันไม่ให้จับอ่ะ ลองตกน้ำ
มันไม่ให้จับเหรอ
ไม่ใช่มันกบมาให้นาวาจับเลย
ไม่ครับตัว
ไม่กลัวนะมาไม่กลัวกบเหรอ
คัดตัวเล็กออกครับ
แม่
ครับ
มันจะคัดตัวเล็กออก
เหรอ
ตัวเล็กไปอยู่กับตัวเล็ก
ไม่ต้องไปคัดมันออกหรอกลูกให้มันอยู่ตรงนี้แหละ
นี่ก็อยู่ตัวใหญ่
ก็ ตัวนั้นมันโตแล้วแหละมันจะคัดตัวเล็กออก
อ่า
มันเล็กแค่ไหนกันเชียว
โอ้โหมันมันอีกนึงมันเข้าไปตรงรูนั้นแล้ว
มันเข้าไปตรงรูไม้ นาวาก็จะมีท่อนไม้นะคะไว้ให้ กบเล่นซ่อนแอบ
ใช่
<laughs> ใช่ไหมลูก
ใช่
โอ้ใส่
ตรงนี้นับ
ใส่มาซ่าน
เลย
อ่ะอย่าไปเหยียบตรงน้ำดิเดี๋ยวกบมันไม่มีที่อยู่ออกมา
เล่นกันไม่ได้กัด
เอาเอาสิไปจับกบบ้านเพิ่นนี่
จะไปข้างในจับ
มามาออกมา
เดี๋ยวพ่ออยู่อยู่ โอ้นั่นไง โอ้นั่นไงครับนั่นไงอยู่ตรงนั้นแล้วซ่อนแอบเลย
ครับครับ นะครับ
โอ้
คัดออก คัดคัดจืด
ไหน
ตัวเล็ก
<laughs> มันเข้าไปในใหม่บ่ลูก
แค่
โอ้ยเดี๋ยวมันก็ไปทับกบอีกตัวนะ
พยายามคัดตัวเล็กออก
กบสิเหย้ามือหย่อนพอนี่แหละ
ขอคัดเลย
หลายรอบแล้ว พยายามคัดอยู่
อันนี้ก็เป็นอีกบ่อหนึ่งนะคะ
ดู แค่
ฝั่งนี้กบตัวเล็กกว่านะคะ
แค่
เนี่ย ตัวน้อยๆนี่เป็นตะแสบอยู่เนาะทอดกรอบ
ทอดกรอบให้มันให้มันอยู่ตรงน้ำสิ
เอาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตาย
อะไรตาย
เดี๋ยวกบ มันตาย
ก็ต้องให้มันตายสิมันถึงจะกินได้
ไม่ให้กบมันตายนะมันก็ต้องให้มันอยู่ตรงน้ำ
เอาเหรอ
แล้วก็มันจะมีอันนี้ด้วยนะ
อ๋อมันตัวเล็กมันก็มองไม่ค่อยเห็นเนาะ
ใช่
ต้องให้มันโตกว่านี้ก่อนนะคะ ไปกลับบ้านกันเถอะมืดแล้ว
ป้ากบ้าน
สำหรับคลิปนี้นาวาก็ต้องขอลาคุณผู้ชม
ทำไง
ด้วย
ไปก่อนนะคะ
ดีครับด้วย
ฝากติดตามช่องนาวาด้วยนะคะ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดียังไง
ครับยังไง
สวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับหัวล้น โอ้ย มันไม่มีประตูเข้าเหรอเนี่ย
แซ่